อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 212 คลิป EP 212 2 อุชชัคคิกะวรรค สิกขาบทที่ 9 เรื่องพระฉัพพคี 594 สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นพวกภิกษุฉัพพคี เดินโคลง ศีรษะ เดินโคลงศีรษะ ทำคอพับไป ในละแวกบ้าน พระบัญญัติ 9 พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่เดิน โคลงศีรษะ ไปในละแวกบ้าน เรื่องพระฉัพพคี จบ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุไม่พึงเดินโคลง ศีรษะไป พึงเดินประคองศีรษะไปในละแวกบ้าน ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ เดินโคลงศีรษะทำคอพับไปในละแวกบ้าน ต้องอาบัติทุกกฏ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่จงใจ 2. ภิกษุไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้ 4. ภิกษุผู้เป็นไข้ 5. ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง 6. ภิกษุวิกลจริต 7. ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่ 9 จบ หมายเหตุ ประคองศีรษะ คือ ตั้งศีรษะตรง ไม่ ไหวเอน วงเล็บ 2/594/450 วงเล็บ กัน 2. อุชชัค ขิกะวรรค สิกขาบทที่ 10 สิกขาบทที่ 10 เรื่องพระฉัพพัคคีย์ 595 ในสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุฉัพพัคคีย์นั่งโคลงศีรษะ คอพับ ทำคอพับในละแวกบ้าน พระบัญญัติ 10 พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่นั่งโคลงศีรษะ ในละแวกบ้าน เรื่องพระฉัพพัคคีย์จบ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุไม่พึงนั่งโคลงศีรษะ พึงนั่งประคองศีรษะในละแวกบ้าน ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ นั่งโคลงศีรษะทำคอพับในละแวกบ้าน ต้องอาบัติทุกกฏ อนาปัตติวาระ ต่อไปนี้ภิกษุไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่แน่ใจ 2. ภิกษุไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้ 4. ภิกษุผู้เป็นไข้ 5. ภิกษุ อยู่ในที่พัก 6. ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง 7. ภิกษุวิกลจริต 8. ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่ 10 จบ อุชฌคิกะวรรคที่ 2 จบ 3. เข็มพะตะกะวรรค หมวดว่าด้วยการเข้า หมวดว่าด้วยการเท้าสะเอว สิกขาบทที่ 1 เรื่องพระฉัพพัคคีย์ 596 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุฉัพพัคคีย์เดินเท้าสะเอวไปในละแวกบ้าน พระบัญญัติ 1. พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่เดินเท้าสะเอวไปในละแวกบ้าน เรื่องพระฉัพพัคคีย์จบ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุไม่พึงเดินเท้าสะเอวไปในละแวกบ้าน ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ เดินเท้าสะเอวข้างเดียวหรือสองข้างไปในละแวกบ้าน ต้องอาบัติทุกกฏ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่จงใจ 2. ภิกษุไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้ 4. ภิกษุผู้เป็นไข้ 5. ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง 6. ภิกษุวิกลจริต 7. ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่ 1จบ กัน 3. เขมพะตะกะวรรค สิกขาบทที่ 2 สิกขาบทที่ 2 เรื่องพระฉัพพัคคีย์ 597 สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุฉัพพัคคีย์นั่งเท้าสะเอวในละแวกบ้าน พระบัญญัติ 2. พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่นั่งเท้าสะเอวในละแวกบ้าน เรื่องภิกษุฉัพพัคคีย์จบ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุไม่พึงนั่งเท้าสะเอวในละแวกบ้าน ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ นั่งเท้าสะเอวข้างเดียวหรือสองข้างในละแวกบ้าน ต้องอาบัติทุกกฏ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่จงใจ 2. ภิกษุไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้ 4. ภิกษุผู้เป็นไข้ 5. ภิกษุอยู่ในที่พัก 6. ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง 7. ภิกษุวิกลจริต 8. ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่สองจบ สิกขาบทที่สามเรื่องพระฉัพพคี 598 สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ พระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุฉัพพคี เดินคลุมศีรษะไปในละแวกบ้าน พระบัญญัติ 3. พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่เดินคลุมศีรษะไปในละแวกบ้าน เรื่องพระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุไม่พึงเดินคลุมศีรษะไปในละแวกบ้าน ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ เดินคลุมศีรษะไปในละแวกบ้าน ต้องอาบัติทุกกฎ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่จงใจ 2. ภิกษุไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้ 4. ภิกษุผู้เป็นไข้ 5. ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง 6. ภิกษุวิกลจริต 7. ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่สามจบ กัน 3. เขมพะตะกะวรรค สิกขาบทที่สี่ สิกขาบทที่สี่ เรื่องพระฉัพพคี 599 สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุฉัพพคีนั่งคลุมศีรษะ ในละแวกบ้าน พระบัญญัติ 4 พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่นั่งคลุมศีรษะในละแวกบ้าน เรื่องพระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุไม่พึงนั่งคลุมศีรษะในละแวกบ้าน ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ นั่งคลุมศีรษะในละแวกบ้าน ต้องอาบัติทุกกฎ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ ภิกษุไม่จงใจ 2 ภิกษุไม่มีสติ 1. ภิกษุไม่จงใจ 2. ภิกษุไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้ 4. ภิกษุผู้เป็นไข้ 5. ภิกษุ อยู่ในที่พัก 6. ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง 7. ภิกษุวิกลจริต 8. ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่ 4 จบ สิกขาบทที่ 5 เรื่องพระฉัพพคี 600 สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พวกภิกษุฉัพพคีเดินกระโยงไปในละแวกบ้าน พระบัญญัติ 5. พึงทำความสำเนียกว่า เราจักไม่เดินกระโยงไปในละแวกบ้าน เรื่องพระฉัพพคีจบ สิกขาบทวิภังค์ ภิกษุไม่พึงเดินกระโยงไปในละแวกบ้าน ภิกษุใดไม่เอื้อเฟื้อ เดินกระโยงไปในละแวกบ้าน ต้องอาบัติทุกกฏ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุไม่จงใจ 2. ภิกษุไม่มีสติ 3. ภิกษุผู้ไม่รู้ 4. ภิกษุผู้เป็นไข้ 5. ภิกษุอยู่ในที่พัก 6. ภิกษุผู้มีเหตุขัดข้อง 7. ภิกษุวิกลจริต 8. ภิกษุต้นบัญญัติ สิกขาบทที่ 5 จบ จบอ่านลำดับที่ 212 อ่านหนังสือพระไตรปิฏกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฏกมหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 212 คลิป EP 212.